สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาดูกล้วยด่างครับ กล้วยด่างเขาบอกว่าเป็นแดงอินโด อันนี้ซื้อมาราคา 400 บาทครับ เอาปลูกใส่ในกระถางโฟม เดี๋ยวจะเอาลงดิน พอดีต้นซื้อมาตั้งแต่ 3 ใบ 3-4 ใบครับ ตอนนี้มีอยู่ 8 ใบแล้วครับ บอกกล้วยด่างเป็นไม้ที่มีราคาครับตอนนี้ ตอนที่ซื้อมา 400 บาทหน่อเล็กๆ ตอนนี้เขามาเห็นเขาให้ราคา 4,000 ครับ ยังไม่ขาย มีต้นเดียวว่าจะเพาะก่อนเพาะให้มีหน่อก่อนครับ ให้เขามีหน่อแล้วก็จะดูอีกทีหนึ่งครับว่าเป็นอย่างไร ปลูกสวยๆเล่นๆครับ ไม่ได้หวังผลอะไรมากมาย เห็นเขาปลูกกันก็ปลูกกับเขาบ้าง นี้ส่วนกล้วยด่างที่ถ่ายทำอยู่ที่บ้านต่างจังหวัด อันนั้นปลูกเป็นต้น สวนน้องชายเขาปลูกขายครับ แต่สำหรับผมนี่ปลูกสวยงาม ดูเล่นๆครับ แต่ถ้าเกิดมีคนซื้อก็ขายครับ ได้ราคาก็ขาย ใบเขาก็เป็นด่างครับ แต่ไม่รู้ว่าแท้ขนาดไหน ก็ปลูกดูเล่นๆ พาทุกท่านมาชมกันครับ กล้วยด่างแดงอินโด ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ